ใน map Twenty One นะคะ เป็น map ที่ซายุจะมาไล่ตบผู้ติดตาม เอาล่ะ เดี๋ยวซายุจะค่อยๆให้ตัวเกมสอนทุกคนไปเองละกันนะคะทุกคน มา มามานะคะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของเรา ในที่สุดคนก็ตื่นขึ้นมาแล้ว อะไรเนี่ย ตื่นขึ้นมาเราก็พบกับกองจักรอย่างนี้เหรอ น่ากลัวจังเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะซายุจะได้เล่นเกมเดิมพันแห่งความตายนะคะ กับคนตรงหน้าของซายุนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นไอ้หน้าหล่อคนนึง ตอนนี้นะคะการ์ดของซายุนะคะได้มานะคะ มีแบบ number ตามที่ทุกท่านเห็นนะคะทุกคน วิธีการเล่นนะคะ คลิกซ้ายคือจั่วไพ่นะคะ คลิกขวาก็คือการกดผ่าน แล้วก็กด spacebar นะคะสำหรับการใช้ ability ต่างๆนะคะ และนี่ก็คือการ์ดไพ่พิเศษที่ซายุได้มานะคะ ซึ่งซายุจะไม่บอกทุกคนหรอกนะคะ ว่าซายุได้อะไรมา แต่ซายุจะเลือกจั่วไพ่นะคะ เพราะว่าเราต้องทำแต้มไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด นะคะ และไพ่ที่ซายุได้มาก็มี number ที่สูงมากก็คือเลขสิบนะคะทุกคน น่ากลัวจังเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนต่อไปนะคะ จะเป็นตาของแบบว่าหน้าหล่อตรงข้ามซายุนะคะ ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้จะมีระยะห่างนะคะ ตอนแรกของการเริ่มต้นนะคะ จะมีระยะที่เท่ากันนะคะ ก็คือเจ็ดต่อเจ็ดนะคะ ทุกคน และตัวนี้นะคะคือตัวเลขเดิมพันนะคะ ที่จะลดระยะห่างทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดเราเล่นแพ้ และเมื่อระยะห่างเราเหลือศูนย์นะคะ ทุกคนเราก็จะแพ้นั่นเองนะคะ ทุกคน แน่นอนว่าซายุนั้นจะกดเลขนี้ออกมานะคะ ทุกคนฮ่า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  แล้วก็กดผ่านนะคะทุกคน ไอ้หน้าหล่อนายเสร็จฉันแน่ นายลดเดิมพันทำไมเนี่ยโอ้ขี้โกงขี้โกงขี้โกงไอ้การ์ดตรงหน้าของเขาเป็นการ์ดที่ลดแบบว่าลดแต้มเดิมพันนะคะทุกคน ระยะห่างมันก็ไม่โอ้ทุกคนโอ้หน้าหล่อเล่นซายุซะแล้วนะคะต่อให้ซายุบอกว่าชนะเมื่อกี้ซายุก็ไม่ได้อะไรนะทุกคน เซ็งจริงๆนะคะทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะหน้าหล่อจะเป็นคนเริ่มต้นเกมก่อนนะคะทุกคน
Give me another.
อ่าเขาได้หมายเลขเก้ามานะ โอเคซายุได้ไพ่ดีมาเหมือนกันนะซายุจั่วก่อนละกันค่ะทุกคนมาจั่ว โอ้สวยสวยทุกคนโอ้โหสวยจัดนะคะทุกคนไพ่ที่ซายุได้มาคือสวยมากนะอืม มีการเบ็ดเพิ่มขึ้นนะ เฮ้ยมันยังไงอะมันยังไงอะ ไหนทางได้ยี่สิบเอ็ดเป๊ะ ว้ายอันนี้อันนี้มันไอเนี้ยอ๋อโอเคได้งั้นซายุจะเลือก ทำลายไพ่แล้วก็จั่วใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ อ่า อุ้ยสวยทุกคน มาดีมาดี bet เพิ่มก็ bet ดีไม่ได้กลัวนะ <laughs> สวยป่ะทุกคนสวยป่ะ เฮ้ยซายุได้ไพ่พิเศษเพิ่มมาอีกสองใบนะคะทุกคนจาก ability ที่เขาใช้มานะคะทุกคน แต่ว่าซายุคงจะไม่จั่วเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าซายุคิดว่าตัวเลขของซายุนั้นมันค่อนข้างดีแล้วแหละนะทุกคนใช่ อันนี้พวกเราแอบดูการ์ดซายุเนี่ยตอนเล่นด้วยกันห้ามแอบดูเข้าใจป่ะ อ้า นาย
I'll stay.
เจ้าเจ้ามันคนแย่ เจ้ามันคนแย่ที่สุดนะคะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ Random face down card you not see number ซายุต้องลองสุ่มใหม่สุ่มใหม่แล้วกันไป อ่ะ โอ้ย โอ้ยทุกคน แพ้แน่เลยระยะห่างตั้งสาม โอ้โอ้ <laughs> อุ้ยเอาไงดีอะทุกคนน่าสงสารเขาจังเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผมลดระยะ
I'll keep this.
แล้วซายุก็ผ่านนะคะทุกคน เชิญเลยครับหน้าหล่อเพื่อนรัก
I'll keep this.
ซายุผ่านนะคะทุกคนอ่า
I'm gonna stay.
และผู้ชนะก็คือยังไงก็ ได้ยังไงเนี่ย ตามเท่ากันเฉยโอ้ยทุกคนคนนี้เขาตึงใช้ได้เลยนะคะทุกคนน่ากลัวชะมัด โอ้โห ไพ่ที่ซายุได้มา ลองไหมทุกคนแบบ random ได้ number มานะคะทุกคน อ่า เขาจะมองไม่เห็นนะคะ ว่าตัวเลขที่ซายุได้มาคือเลขอะไรนะคะทุกคน นายก็คิดไม่ได้แล้วล่ะสิว่าที่ซายุได้มามันคือเลขอะไร ห้ามสอน stream เข้าใจไหมเจ้าบ้า <laughs> ใช้อีกสักใบดีไหมทุกคนอืมยำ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 อ่า ขอเลือกจั่วการ์ดที่ดีที่สุดออกมาแล้วกันนะคะทุกคนอ่า ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ ว่าไพ่ของเธอมันคืออะไรอ่ะ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพาดพาดพาดทุกคน เกือบแล้วทุกคน เกือบแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้นะเป็นตาของซายุนะคะ เฮ้ยทุกคนแต้มเท่ากันเป๊ะเลยอ่ะ
Uh, give me another.
อุ้ยนาน มากกว่านี้ไม่ได้แล้วทุกคน
I'll keep this.
เพราะคือซายุรู้สึกว่าแต้มเราค่อนข้างที่จะ โอ้โหเขาเลือกจั่วการ์ดใหม่นะคะทุกคน
Uh, give me another.
อ่าซายุอาจจะพลาดนะคะ ทุกคน
I'm gonna stay.
Destroy อุ้ย เขาเลือกแบบว่าลดเดิมพันลงนะคะทุกคน แล้วก็ทำลายไพ่ทิ้ง แสดงว่า เฮ้ แปลกๆนะ
I'll keep this. I'm gonna stay.
Winner เย้ ระยะห่างลดลงไปแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะนะคะไพ่ใบถัดไปที่ซายุได้มานะคะ ทุกคนก็คือไพ่หมายเลขสองนะ แล้วก็หมายเลข พอหลุดปากทุกคนนายไม่ได้แอบดู stream ใช่ไหม
Another.
อ๋อโอเคนะคะ ทุกคนขออนุญาต draw นะคะ
Another one.
ทุกคน turn ของฉัน draw มามาหนูจั่วมาแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อกี้เผลอหลุดปากไปนะคะ ทุกคนอ่า หนูคิดว่าหนูน่าจะสุ่มได้อีกนะคะ ทุกคนมาใช่มา สวยทุกคนเลขที่เราได้คือสวยทุกคนสวยก็แย่แล้วสวยก็แย่ ทุกคนใจเย็นๆเราชนะได้แล้วระยะห่างเรารอบนี้คือห้าทุกคน
Thanks. Love you.
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามนะคะเลือกสลับการ์ดกับซายุนะคะทุกคนถ้าสลับการ์ดกันอย่างนี้ก็อย่าทำผมเลยครับพี่แล้วก็ pass ครับ pass pass ครับ pass pass ครับครับพี่ pass ครับพี่ไฮ เจอกันครับพี่ไฮบ๊ายบาย
Another one.
โอ้ผม pass เลยผม
I'll stay.
pass เลยบอกเลย เขาเลือกที่จะจั่วอีกใบนะคะแต่ว่าแต้มด้านหลังคือเขาก็เกินแล้วนะคะเพราะว่าเดิมพันของเราในรอบนี้คือยี่สิบเอ็ดแต้ม นะคะทุกคนต้องทำยังไงให้ได้นะคะบวกเลขตรงหน้าให้ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะและแน่นอนว่าผู้ชนะก็คือผมยังไงล่ะโอ้ภาคนี้มีความเสี่ยงนะคะต้องขออนุญาตแบบว่าเบอร์นิดนึงนะคะทุกคน
I'll stay.
อ้าวไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องขอโทษจริงๆนะคะทุกคนปิดปิดให้นะคะ ไม่นะ และแน่นอนนะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ซายุนั้นชนะหน้าหล่อนะคะทุกคนก็อย่าเสียใจไปเลยแล้วกันนะคะที่เรื่องคณิตคิดไวมันต้องให้หนู ผมนี่มันคนเก่งจริงๆนะ ตอนนี้นะคะคนที่ซายุจะได้แบบว่าตบนะคะดูเหมือนจะเป็นนางฟ้านะนางฟ้าปีกดำนะชื่อว่าซีโร่มาเอดานะคะทุกคน โอ้นางฟ้าดูด้วย นางฟ้าไม่ใส่เสื้อผ้านะคะทุกคนเอาล่ะไปกันเลยนะคะทุกคนมา ถึงเวลาแล้วสินะที่นางฟ้าต้องร่วงหล่นจากสวรรค์น่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าที่นี่คือที่ไหน อ่ะคุณตื่นแล้วยอดเยี่ยมจริงๆนี่นี่มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ มีกงจักรด้วยไม่นะ ดูเหมือนว่าไพ่ที่ซายุจะได้มาจะเริ่มจั่วมาแล้วนะคะโห แล้วคือดวงเราก็ดีอะทุกคนโอเคนะคะ ขออนุญาต
Hit me.
จั่วก่อนละกันนะคะ เมื่อเรารับรู้แล้วนะคะ ทุกคน โอ้โหแล้วไพ่เคยอยู่โคตรสูงอะทุกคนไพ่เคยอยู่สูงมากเปิดมาตอนแรกก็ดวงไม่ดีซะเลยแย่จังเลยนะทำยังไงดี <laughs> แย่จังเลยทุกคนซายุดวงไม่ดีเอาซะเลยทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ ตอนนี้แพ้แน่ๆเลยอ่ะอุ้ยตาย
Are you serious right now, bro?
ฉันยังคงอยู่ และ winner คือซายุซายุ แล้วดันเท่ากันไงทุกคน เป็นนางฟ้าที่ไร้กาจจริงๆซายุจั่วก่อนละกันทุกคน
Give another.
เอามาเลย อุ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ไพ่กันตายเลยเหรอนาย ไพ่เนี้ยคือมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อนายระยะห่างเหลือศูนย์น่ะ ใช่ ไพ่เนี้ยมันใช้ตอนนี้ยังไม่ได้หรอก เพราะว่าแต้มมันลดไปแค่สี่อ่ะ นายก็ยังเหลืออีกสามอยู่ดีนะคะเพื่อน ใช่ นายเสียไพ่ชีวิตที่สองของนายไปแล้วล่ะนะ นางฟ้าตัวน้อยๆของซายุ ชื่อเป็นเรื่องที่น่าเสียใจจริงๆ อ้าวซายุเหรอตาซายุเหรอ โอ้โหมัวแต่โม ไม่ซายุกดไม่ได้
I'll keep this. I'll keep this.
คนตกใจหมดเลยซายุหมดแต่โมเกือบพลาดไม่ทันดูค่ะ <laughs> มามามาในฐานะที่ซายุเป็นคนดีซายุจะเพิ่มการ์ดให้นายแล้วกันนะ ไปจั่วการ์ดพิเศษคนละใบสองใบนะคะทุกคน ดูเหมือนซายุจะได้การ์ดมานะ โอเคซายุจั่วก่อนแล้วกันนะคะทุกคนไป
Another one.
โอ้โห
Give me another.
โอ้โห เสียงดีไหมทุกคนเสียงจั่วเพิ่มดีไหมแต่มันจะเสียงก็ได้ไปทุกคน เสียงมา ดูเหมือนว่าเขาจะใช้การ์ดกันตายอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าซายุน่ะนี่ซายุขออนุญาตทำลายเลยแล้วกันนะนายจะไม่มีโอกาสในการตายหรอกนะเพื่อน
I'm gonna stay.
<laughs> ชีวิตของนายนะมันได้จบลงนะตรงนี้แล้วนางฟ้าตัวน้อยๆของซายุนะคะทุกคนกับแต้มเดิมพันที่หกนะคะโอ้ ต่อให้นายทำลายไป
I'll keep this.
นายก็เดี้ยงอยู่ดีนั่นแหละไม่มีปัญหาอยู่แล้วซายุพาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ
I'm gonna stay.
และ winner ก็คือ แถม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 แถ ม ไม่นะ น่ากลัวจังเลย ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะทุกคน และผู้ชนะก็คือซายุเองค่ะซายุเองนะคะทุกคนซายุเองค่ะ ใครที่แพ้ก็อย่าแบบเสียใจไปเลยนะ ก็แค่แบบต้องยอมรับความจริงแหละว่าว่าซายุมันค่อนข้างตึงอ่ะขอโทษทีนะ